มึงเคยได้ยินเรื่องคดีห้างทองธรรมวัฒนะนี้ไหม ฆาตกรรมเปลี่ยนเป็นอุบัติเหตุ นี่คือคดีที่คนดังเสียชีวิต คำตัดสินยังคาใจคนทั้งประเทศ ศาลสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุพลัดตกบันได ทว่าร่องรอยบนตัวผู้ตายกลับชวนให้คิดว่าถูกทำร้าย นิติวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ได้น่าสนใจ รอยบาดแผลจากการล้มปกติจะต่างจากถูกกระทำชัดเจน ตำแหน่ง รูปร่าง และแรงกระแทกของแผลเล่าเรื่องได้ ถ้าล้มเอง ร่างกายมักมีรอยป้องกันตัวตามสัญชาตญาณ แต่ร่องรอยการต่อสู้มักกระจายตัวไม่สมเหตุสมผลกับการตกบันได นักจิตวิทยาบอกว่า คนเรามักหาเหตุผลที่ง่ายสุดมาปิดช่องว่าง บางครั้งก็เชื่อสิ่งที่ถูกบอก แม้ข้อมูลจะขัดแย้ง สมองพยายามเข้าใจข้อมูลให้ง่ายเข้าไว้ ยิ่งมีอิทธิพลภายนอกมาชี้นำ การตัดสินใจก็ยิ่งสับสนได้ เรื่องนี้สอนให้เราพิจารณาทุกอย่างด้วยความรอบคอบ อย่าเพิ่งปักใจเชื่อในสิ่งที่เห็นแค่ผิวเผิน ถ้าชอบกดติดตามไว้ มีอีกหลายเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อ